แบงค์ ทางนี้
ไงสองสาว มาอ่านหนังสือกันเช้าจัง
หืม แบงค์นั่นแหละ หมู่เนี้ย มาแต่กับพี่พิชญ์ เป็นอะไรกันปะเนี่ย
ก็เป็นแฟนกันไง
บ้านะ
พี่พูดจริงดิ
ทำไม ไม่เชื่อเหรอ ได้ อืม
ทำอะไรของพี่อ่ะ
ทำไม ที่อยู่ที่บ้านมึงยังไม่หยุดเลย นี่ถ้าอยู่ที่บ้านบอกไม่ให้หยุดนะเนี่ย จะแก้แค้นปะ
ไม่เอาหรอก
เอา อึ้ง งง ไม่ต้องอึ้งไม่ต้องงง นี่นอกจากคู่พี่เนี่ย ยังมีอีกคู่หนึ่งนะ